สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ พบปะกับช่องนาย ชาแนล พี่น้อง มาติดตามบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ทีมช่างกำลังนะครับ เก็บรายละเอียดยิงซิลิโคนครับพี่น้อง ซิลิโคนครับ กระเบื้องก็จะมาฮอดพอดีปัตตานี กระเบื้องบ่พอพี่น้อง เดี๋ยวไปเอากระเบื้องมาใหม่ครับ เดี๋ยวไปเอากระเบื้องมาใหม่ เหลือแค่นี้พี่น้องนะครับ ใกล้สิแล้วแล้ว อันนี้สิจับระดับเด้อพี่น้อง ระดับน้ำ น้ำไหลมาใส่ท่อระบายน้ำเฮานะครับ ทางพี้สิสูงกว่านะครับ ทางพี้สิปูสูงกว่า ทางหน้าออฟฟิศใหม่นะครับ ทีมช่างไปเอากระเบื้องมาใหม่พี่น้อง บ่พอครับ มื้อนี้แดดแน่ครับ ฮ่มแน่นะครับ แต่สิแดดมากกว่าครับ มื้อนี้ฮ้อน <laughs> พอตั๋วมื้อนี้ แล้วบ่มื้อนี้ เอาให้มันพอเด้อ บ่แม่นสิได้หลบไปโฮมวันอีกได้บ่ได้สิ บ่ นี่ล่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับ เดี๋ยวไปเอากระเบื้องโฮมวันมาเพิ่ม เป็นลานกว้างเลยพี่น้อง นี่ครับ ลานกว้าง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมช่างเพิ่นยิงซิลิโคนครับ เก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นไม้เทียมครับ เป็นลายไม้พลาสติกครับ อันนี้จะเป็นกันแดด กันลม กันฝนนะครับ นี่ส่วนนี้เรียบร้อยครับ นี่พ่อฮักสุรินทร์เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง โอ้ สะอาดแฮง เพิ่นเอาหินมาครอบน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำบาดาลไว้นะครับ ครอบไว้พี่น้องก็งาม เบิ่งงามไปอีกแบบ แล้วค่อยเอาหญ้ามาปูครับ แม่นายก็ถูกใจแฮงเพิ่นว่า <laughs> งามแฮงนะครับ แม่นายก็ไปวัดบางหนึ่งพี่น้องนะครับเพิ่นไปวัด สงสัยไป เตรียมของปรึกษาอาจารย์นะครับปลัดบุญหนุนครับ นี่อันนี้ก็คือ เจ้าอาวาสวัดหนองคูครับ ส่วนเหมือนในจุดนี้ครับ จุดนี้ก็ งานแล้วพุ่นล่ะพี่น้อง งานแล้ว จังว่ากันนะครับแต่ว่าให้เพิ่นกางเต็นท์อิหยังก่อน ก็สิเริ่มเตรียมงานแต่วันที่25 26นะครับเป็นต้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ความคืบหน้า ในช่องทางต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในครับข้างในห้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศข้างในครับ สวยงามครับพี่น้อง ระบบไฟก็เปิดได้แล้วพี่น้องครับ เปิดได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวช่างสีเพิ่นมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ายัง มีรอยเล็กๆน้อยๆอยู่เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็อยู่ได้ นะครับ เบิ่งพี่น้อง สวยงามบ่ครับ อันนี้ยิงซิลิโคนเรียบร้อยครับ อันนี้คือบัว ภายในครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนพี่น้องครับ นะครับ สร้างกระเบื้องครับ เร่งงานพี่น้องเร่งงานจะเอาให้แล้ว ในจุดนี้สิปูสูงกว่าพี่น้องสูงกว่าเพราะว่าเราสิไล่ระดับน้ำครับลงไปข้างล่าง FC ถามว่า นะครับรถสิเหยียบบ่แตกบ่เพิ่นว่านะครับ บ่ได้รถหนักดอกพี่น้อง รถกระบะรถหยังก็จอดได้ แต่ก็รถปูนรถหนักๆมานี่ โหบ่ไหวครับ รถกระบะรถเก๋งนี่ครับ จอดได้สบาย เรื่องบรรยากาศภายใน พี่น้องว่าทันบ่ครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับ อันนี้ก็คือเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายนะครับ ช่างนี่เพิ่นจะเป็นช่างประตูพี่น้อง ช่างประตู พวกประตู พวกบัวครับ ที่เพิ่นไปติดตั้งแต่ละหลัง ช่างทุกคนเพิ่นเฮ็ดงานบ่คือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนถนัดด้านบ่คือกันครับ แต่ละด้าน เพิ่นเก่งแต่ละด้านบ่คือกัน ทีมช่างเราก็มีหลายชุดครับ บ่ว่าแต่ช่างโครงสร้าง ช่างกระเบื้อง ว่าเป็น 10 ช่างพู้นล่ะพี่น้อง บ้านแต่ละหลังสลับหมุนเวียนกันเข้าไปนะครับ สนใจสร้างบ้านติดต่อสอบถามศรีสะเกษสร้างบ้านครับ คลิปนี้ผมลาพี่น้องไปก่อนครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวสิฟ้าวมาอัปเดตให้ได้เบิ่งกันครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ